ครับ สวัสดีครับ วิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง IC คุมค่าแรงดันนะครับ แต่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของในระบบของ วงจรจ่ายไฟแบบค่าคงที่นะครับ ซึ่งเราเรียนวงจร เรียงกระแสมาแล้วนะครับ ตอนนี้ วงจรเรียงกระแสเนี่ยก็คือมีหน้าที่เปลี่ยนจากแรงจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นกระแสตรงอย่างง่าย แต่ว่า แรงดันไฟนั้นนะครับเราควบคุมไม่ได้นะ ตัว ไอซี เร็กกูเลเตอร์ เนี่ยนะครับจะเป็นตัวควบคุมแรงดันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายเบอร์ก็คือ 78 XX 79 XX XX นี่คือค่าแรงดันที่ต้องการให้ออก output นะครับ ถ้า 78 ก็เป็นไฟบวก 79 ก็เป็นไฟลบนะครับ แล้วก็จะมีแบบปรับค่าได้ก็คือ LM317 นะครับ แล้วก็ LM337 ก็คือเป็นค่า อันนี้เป็นค่าบวก อันนี้ก็เป็นค่าลบนะครับนะ เราก็ นักศึกษาจะต้องสามารถใช้งาน IC ควบคุมค่าแรงดันให้ถูกต้อง แล้วออกแบบ วงจรจ่ายไฟเพื่อที่ออกแบบเป็น PCB เพื่อต่อยอดในวิชา การออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ นะ ก็มาดูส่วนสำคัญของที่เราพูดไปถึงแล้วนะครับ ก็คือวงจร Rectify หรือวงจรเรียงกระแสนะครับ ก็มีละ 3 แบบก็คือ half wave full wave แล้วก็แบบ bridge นะครับ ก็อันนี้เป็นแบบ bridge นะครับ เราก็เลือกออกมานะครับ ก็หม้อแปลง step down นะครับเราก็จาก 220 โวลต์ step down มานะครับ จะเหลือ 12 โวลต์ 24 โวลต์ หรืออะไรเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องเอาค่าแรงดันไปใช้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราต้องการแรงดันแค่ 5 โวลต์ เราก็ใช้ step down ประมาณ 9 โวลต์ 6 โวลต์ 9 โวลต์ ก็พอแล้วนะครับ เพื่อที่จะ regulator มา แล้วก็จะมี C filter นะครับ นะ แล้วก็ มี C filter เสร็จแล้วก็มี regulator เพื่อที่จะ เอา DC output นะครับ จากนี้มันก็จะออก 5 โวลต์นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ไอซี regulator ก็จะมีเบอร์ 7805 7905 นะครับ 317 337 เราก็เลือกค่าให้ถูกต้องนะครับ มาดู การออกแบบนะครับ มาดู วงจร ตัวแรกครับที่จะพูดถึงก็คือ IC ที่เป็นค่าบวกก็คือ 7805 7809 7812 นี่ก็คือค่าบวกนะครับ อันนี้คือค่าบวก ค่าลบก็เช่นเดียวกันครับ เพียงแต่อะไรครับ ก็จะมีเป็น 7905 7906 7908 อะไร แต่ต้องดูค่าว่ามันจะออกมาเท่าไหร่ ซึ่งสิ่งที่จะให้เน้นก็คือขาตำแหน่งขามันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นค่าบวกก็คือ ขาที่ 1 จะเป็น in ขาที่ 2 จะเป็นนะครับ ground ขาที่ 3 จะเป็น out นะครับ นะ ถ้าเป็น อันนี้เป็น 7 ถ้า 79 นะครับ ก็ 79 ก็จะดูจาก data sheet นะครับ ก็จะเป็น ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือขาแรกจะเป็น ground นะครับ ขาที่ 2 เป็น input ขาที่ 3 เป็น output นะครับ ซึ่งในการออกแบบ ถ้าเรามีทั้งค่าบวกและค่าลบจะต้อง แยกให้นะครับ ต้องออกแบบให้ถูกนะครับ ขาแรกเป็น ground ขาที่ 2 เป็น input ขาที่ 3 เป็น output นะครับ แต่ถ้าเป็น 78 นั้นก็คือค่าบวกแล้วก็จะ ขาแรกก็จะเป็น นะครับ ตรงไหนเอ่ย ขาแรกจะเป็น input นะครับ ขา 2 เป็น ground ขา 3 เป็น output นะมันจะนะครับไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต่อโดยวงจร Tinkercad นะ ใช้เบสบอร์ดต่อง่ายๆนะครับ หรือเป็น โปรแกรมจำลองการทำงาน ซึ่งเดี๋ยว วันนี้ก็จะทดลองให้ดูนะครับว่าสามารถทดลองได้โดยใช้โปรแกรม Tinkercad นะครับ นี้ ก็ อันนี้เป็นการคำนวณนะ ซึ่งเราก็จะไม่คำนวณอะไรมากนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ครูบอกก็คือขาอันนี้เป็นขา 1 ก็คือ input ขา 2 เป็น ground ขา 3 เป็น output แต่อันนี้จะเป็น ground input output สลับกันนะครับนะ78 กับ 79 สลับกันนะครับ ก็ ถ้าเป็น Motorola ก็จะเป็น นะแบ่งออกเป็น MC 780 MC นะ MC 7800 MC 78M00 MC 78T00 นะครับ ก็จะมี 3 แบบนะครับ ถ้าเป็น 79 ก็จะเป็น MC 7900 นะครับ 79 MC 79L00 นะครับ ก็คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติของ ไอซี เร็กกูเลเตอร์ เนี่ยก็นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือถ้าเป็น 78 ก็คือต้องเอาแรงดัน Input ที่เป็นบวกเข้านะครับ กระแส Output ก็นะครับ ถ้าเป็น MC 7800 ก็ 1 แอมป์ MC 78M00 500 ไมโครมิลลิแอมป์ ถ้า MC 78T00 ก็ 3 แอมป์นะครับ ส่วนถ้าเป็น 79 ก็ MC 7900 1 แอมป์ MC 79 L00 ก็ 100 ไมโครแอมป์นะครับ นะ ก็ ตารางก็ดูในการออกแบบนะ ส่วนมากเราก็จะใช้เบอร์แรกๆนะเบอร์แรกที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับ แต่ถ้าเป็นแหล่งจ่ายไฟคู่นะครับอย่างเราต้องการ 7815 อันนี้ 7915 คือไฟบวก 5 โวลต์ บวกลบ 5 โวลต์นะครับ ก็คือใช้กับไปเลี้ยง op amp หรืออุปกรณ์ที่ต้องการไฟ บวกลบ 5 โวลต์นะครับ 1 แอมป์เราก็ใช้ MC 18 MC 1815 กับ MC 1915 นะครับ ก็ จากการออกแบบก็ใช้วงจร Bridge Rectifier นะครับ เข้ามาก็มี C filter คือ 2,200 ไมโครฟาราดนะครับ แล้วก็มีตัว C นะครับ 0.22 ไมโครฟาราดต่อนะครับ ก่อนเข้า ไอซี เร็กกูเลเตอร์ หลังจากตัว ไอซี เร็กกูเลเตอร์ ก็จะมี C 1,000 ไมโครฟาราดก็ซึ่งโวลต์ ของตัวนี้เราก็ขึ้นอยู่ว่า ก็ต้องมากกว่า 10 15 โวลต์นะครับ ก็ประมาณใช้ประมาณ 25 โวลต์ 50 โวลต์ 25 โวลต์ ออกแบบตัวนี้ก็ต้องใช้ C ประมาณ 25 โวลต์นะครับทั้งระบบนะครับ ถ้าเราใช้ 16 โวลต์ มันใกล้เคียงกับ 15 โวลต์มากเกินไป C อาจจะมีการระเบิดได้ เราก็ต้อง เลือกการออกแบบให้มันมากกว่า 15 โวลต์นะครับ ก็ที่ปลอดภัยก็น่าประมาณ 25 โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ ที่ออกแบบมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบค่าได้ก็จะเป็น LM 317 กับ LM 337 นะครับ ขาก็ สลับกันตรง output นะครับ จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นขา adjust V in ก็เข้าขา 3 VO เข้าขา 2 นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟลบก็คือ V in เข้าขา 2 output ออกขา 3 นะครับ ดังนั้นเวลาเราออกแบบ ปรับค่าได้ไฟบวกไฟลบต้อง ดูขาของ IC ให้ดีนะครับ ตอนนี้ พวก IC พวกนี้ก็จะต้องดูที่อุณหภูมินะครับว่าใช้งานอยู่ที่อุณหภูมิใดนะครับ ก็ อันนี้ก็ LM 317 MT ก็อยู่ที่ 0 องศาเซลเซียสถึง 125 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ แต่นี้จะติดลบใช้ในอุณหภูมิที่สามารถอยู่ในความเย็นได้ครับ LM 317 MBT นะครับนะลบ 40 องศาถึง บวก 125 องศาเซลเซียส แต่ถ้า LM 137 MB MD MDT ก็ ใกล้เคียงกับ MT นะครับ นะเวลาต่อขา adjust นี้ก็คือจะต้องมี VR ปรับค่าได้นะครับ นะเวลาต่อนะครับก็คือขา in เข้ามา ขา in adjust out ก็คือต้องดูว่าเป็นไฟ ถ้าเป็นไฟบวกก็ขา adjust อยู่ขาที่ 1 ขา out อยู่ขาที่ 2 แล้วก็ขา V in อยู่ขาที่ 3 นะครับ นะอันนี้คือสัญลักษณ์นะครับ แต่ขาจริงก็ตามที่เราดูแล้วจาก
ขออนุญาตนะครับ
ตรงนี้นะครับ
พี่วินัยครับ ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับ ในการออกแบบนะครับ ถ้าเป็นไฟลบก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีส่วนที่ออกแบบคล้ายๆกันนะครับ ตอนนี้มาดูระบบทั้งระบบนะครับ ก็คือนะครับมีไฟสามารถปรับได้ทั้งไฟบวกและไฟลบนะครับ ก็ จะเป็นตามวงจรนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ใช้วงจร bridge rectifier เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มี C อันนี้ C filter 4,700 ไมโครฟาราดนะครับ นะก็ออกแบบมาก็จะได้ไฟ บวกไฟลบสามารถปรับได้นะครับ ออกแบบนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ ในการออกแบบวงจร regulator แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ วงจร regulator นะครับ สไลด์นี้เดี๋ยวผมก็จะส่งไปให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ โดยสรุปแล้วนะครับ เราก็จะมี การออกแบบนะครับ ก็คือ 2 ส่วนก็คือ ส่วน rectifier ส่วน regulator นะครับ ก็ regulator ถ้าค่าคงที่ก็มี 7805 7905 แต่ถ้าเป็นปรับค่าได้ก็มี 317 กับ 337 นะครับ มาออกแบบเพื่อที่จะเป็นแหล่งจ่ายไฟเพื่อที่จะ จ่ายไฟให้กับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้ วงจร Tinkercad ในการ Simulator วงจรอย่างง่ายนะครับ สำหรับนักศึกษาที่มีคอมพิวเตอร์นะครับ แนะนำให้ถ้านักศึกษาที่มีคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านก็ สามารถทำตามได้ครับ วันนี้ เนื้อหาของวงจรเล็ก ไอซี เร็กกูเลเตอร์ วันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ตอนต่อไปก็จะมี Google Form ในการทำแบบทดสอบนะครับ สวัสดีครับ